สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ณฐานทัพเรือเรียมของกัมพูชา สถานที่ซึ่งเคยถูกนำเสนอผ่านสื่อ ว่าเป็นสัญลักษณ์ใหม่แห่งแสนยานุภาพทางทะเลของอาเซียน แต่เมื่อต้องเผชิญกับบททดสอบจริงในสนามยุทธศาสตร์
ผลลัพธ์ที่ปรากฏออกมา กลับกลายเป็นความจริงอันเยือกเย็น ที่สะท้อนให้เห็นว่า ความสวยหรูเพียงภายนอกนั้น ซ่อนความกลวงเปล่าไว้ภายใน และตอกย้ำถึงความเหลื่อมล้ำทางด้านศักยภาพทางการทหารอย่างมีนัยสำคัญ
Defense News Formal กันว่า ปัจจัยใดที่ทำให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้ และผลกระทบที่ตามมานั้น สั่นคลอนดุลอำนาจในอ่าวไทยอย่างไร ฐานทัพเรือเรียมเคยได้รับการโหมโปรโลทอย่างหนักว่าเป็นขุมกำลังใหม่ที่น่าเกรงขาม ภาพที่ปรากฏสู่สายตาชาวโลก คือท่าเทียบเรือที่ได้รับการขยายใหญ่ ร่องน้ำที่ถูกขุดลอกจนลึกพอสำหรับเรือรบขนาดใหญ่ และการมาถึงของเรือรบใหม่เอี่ยม ท่ามกลางแสงไฟจากกล้องของสื่อมวลชนจีน ซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังกระบวนการทั้งหมดนี้ ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานไปจนถึงยุทโธปกรณ์ระดับสูง
ในทางทฤษฎี กัมพูชาดูเหมือนจะมีความพร้อมสูงสุดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนบนพื้นที่อ่าวไทย แต่เมื่อบททดสอบที่แท้จริงมาถึง สิ่งที่ถูกเรียกว่าความทันสมัยทั้งหมด กลับเผยให้เห็นความเปราะบางอย่างคาดไม่ถึง นั่นคือ เรียม สวยหรูแต่ไร้สมรรถนะ เมื่อกองทัพเรือไทยตัดสินใจส่งเรือรบขนาดใหญ่ เข้าสู่แนวหน้าเป็นครั้งแรก
เพื่อเริ่มมาตรการควบคุมน่านน้ำในพื้นที่ทับซ้อน บรรดาผู้สังเกตการณ์ต่างเฝ้ารอการตอบโต้ที่สมน้ำเนื้อจากฝั่งกัมพูชา นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่อยู่นอกเหนือความคาดหมาย กัมพูชารู้ดีว่าสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้น และหากเรียมคือฐานทัพหน้าที่มีประสิทธิภาพจริง นี่คือเวลาที่พิสูจน์ขีดความสามารถในการป้องปราม
ทว่าปฏิกิริยาของกองทัพเรือกัมพูชา กลับไม่ใช่การจัดกระบวนรบเพื่อเผชิญหน้า แต่เป็นการยืนนิ่งอยู่กับที่ เรือลำใหม่ที่เพิ่งได้รับมอบจากจีน จอดสงบแน่นนิ่งอยู่ที่ท่าเรือ หรือหากมีการเคลื่อนที่ ก็เป็นการเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังเกินเหตุ โดยไร้เป้าหมายยุทธวิธีที่ชัดเจน ไม่มีสัญญาณของสถานะความพร้อมรบ
และไม่มีจังหวะการปฏิบัติการที่สอดประสาน ในขณะที่อีกฟากหนึ่ง กองทัพเรือไทยปฏิบัติการอย่างรวดเร็ว กระชับ และเด็ดขาด ระบบเรดาร์ถูกเปิดใช้งานเต็มรูปแบบ เป้าหมายทางทะเลถูกตรวจจับได้ตั้งแต่ระยะไกล และถูกล็อกเป้าติดตามอย่างต่อเนื่อง พื้นที่ยุทธศาสตร์ทั้งหมดตกอยู่ภายใต้การเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด
จุดชี้ขาดสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับ ฝ่ายไทยไม่จำเป็นต้องลั่นไกแม้แต่นัดเดียว เพียงแค่การควบคุมมิติข้อมูลข่าวสาร และการแสดงให้เห็นว่าเราเห็นคุณตลอดเวลา ก็เพียงพอที่จะสร้างแรงกดดันมหาศาล เมื่อเรือลำหนึ่งถูกแจ้งเตือนว่าโดนล็อกเป้า ลูกเรือย่อมเข้าใจดีว่านั่นหมายถึงอะไร
และปฏิกิริยาของกองทัพเรือกัมพูชา ก็ได้บอกเล่าความจริงทุกอย่างออกมาแล้ว
ผมสังเกตเห็นว่าเรือคอร์เวต Type 056 จำนวน2ลำ ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุด และเป็นหัวหอกของกองทัพเรือกัมพูชา ควรจะเป็นกำลังหลักในการตอบโต้ตามหลักนิยมการรบ ในทางทฤษฎีเรือเหล่านี้มีสเปคที่แข็งแกร่งกว่าเรือตรวจการของไทย ทั้งอำนาจการยิง เซ็นเซอร์ที่ทันสมัย และระยะปฏิบัติการที่ไกลกว่า
แต่ความเป็นจริงกลับสวนทาง เมื่อถูกตรวจพบและติดตาม เรือทั้งสองลำไม่ได้พยายามจัดกระบวนรบ ไม่มีการเปิดระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อรบกวนสัญญาณ และไม่ได้ทดลองใช้มาตรการตอบโต้ใดๆ สิ่งที่พวกเขาทำคือการหันหัวเรือกลับเข้าฝั่ง นี่ไม่ใช่การตัดสินใจทางยุทธวิธีที่ซับซ้อน แต่มันคือปฏิกิริยาของความตื่นตระหนก เป็นอาการของมนุษย์เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์จริงที่ตนเองไม่เคยได้รับการฝึกฝนให้รับมือ ลูกเรือกัมพูชาส่วนใหญ่ คุ้นเคยเพียงแค่การขับเรือเร็วตรวจการชายฝั่ง ทำภารกิจปราบปรามการลักลอบหนีภาษี หรือภารกิจความมั่นคงทางลำน้ำขนาดเล็ก
แต่การคุมเรือรบสมัยใหม่ที่มีเรดาร์แบบ phased array ระบบควบคุมการยิงที่ซับซ้อน และข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์คือโลกที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อระบบเหล่านั้นส่งเสียงเตือนพร้อมกัน ในภาวะวิกฤตที่ต้องการการตัดสินใจในเสี้ยววินาที ความจริงก็ถูกเปิดเผยว่า กัมพูชามีเพียงเรือ แต่ไม่มี
ขีดความสามารถในการใช้เรือเพื่อทำสงคราม ด้วยเหตุนี้ ฐานทัพเรือเรียมจึงไม่ได้ทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการรบที่น่าเกรงขาม แต่กลายเป็นเพียงสถานที่จอดพักของก้อนเหล็กราคาแพง ตลอดเหตุการณ์นี้ฝ่ายไทยคือผู้ควบคุมจังหวะของเกมอย่างเบ็ดเสร็จ ทั้งการเลือกเวลา ระยะห่าง และวิธีการกดดัน เมื่อเป้าหมายในการแสดงอำนาจการควบคุมบรรลุผลแล้ว
กองทัพเรือกัมพูชาก็เป็นฝ่ายถอนตัวออกจากพื้นที่พิพาทไปเอง นี่คือแก่นแท้ของสงครามทางทะเลสมัยใหม่
ใครที่ครองมิติการตรวจจับและข้อมูลข่าวสารได้ ผู้นั้นคือผู้ชนะ แม้จะยังไม่ได้ยิงกระสุนออกมาสักนัดเดียว
ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นณฐานทัพเรือเรียม ไม่ใช่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเพียงครั้งคราว แต่มันคือผลลัพธ์ของแนวทางการพัฒนาที่ผิดพลาดสะสมมานานหลายปี กัมพูชาเลือกที่จะซื้ออาวุธก่อนสร้างคน พวกเขารับเอาเรือรบที่ทันสมัยมาประจำการ ทั้งที่ยังไม่มีรากฐานการฝึกฝน หลักนิยมการรบ
หรือแม้แต่การจัดองค์กรที่สอดรับกับเทคโนโลยี การก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีที่ปราศจากความเข้าใจนี้ทำให้กองทัพเรือเกิดอาการช็อกทันที เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์จริงตั้งแต่ชั่วโมงแรก ความพ่ายแพ้ในทะเลครั้งนี้ได้กลายเป็นตัวกำหนดทิศทางของความขัดแย้งในภาพรวม เมื่อกองทัพเรือไม่สามารถรักษาพื้นที่น่านน้ำไว้ได้
พื้นที่ยุทธศาสตร์อื่นๆ ก็ย่อมเปราะบางตามไปด้วย แทนที่จะเป็นโล่ป้องกันประเทศ เรียมกลับกลายเป็นสถานที่ที่เปิดเผยความจริงอันน่าลำบากใจที่สุดว่า อาวุธอาจจะใช้เงินซื้อมาได้
แต่ขีดความสามารถในการทำสงครามนั้นซื้อไม่ได้ เพื่อให้เข้าใจถ่องแท้ว่าเหตุใดกัมพูชาจึงเผชิญกับภาวะล้มละลายทางยุทธวิธีอย่างรวดเร็วเช่นนี้ เราจำเป็นต้องตัดเรื่องอารมณ์ความรู้สึกออกไป แล้วพิจารณาที่ดุลอำนาจที่แท้จริง นี่ไม่ใช่การเผชิญหน้าระหว่างสองกองกำลังที่มีศักยภาพสูสีกัน
แต่เป็นการปะทะกันระหว่างกองทัพที่วางรากฐานมาอย่างสมบูรณ์แบบในศตวรรษที่ 21 อย่างไทย กับกลไกที่ทันสมัยเพียงเปลือกนอกของกัมพูชา ซึ่งบทสรุปของเกมนี้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ตั้งแต่วันที่โครงสร้างพื้นฐานไม่เอื้ออำนวย
ประการแรกที่เห็นได้ชัด คือศักยภาพในการป้องกันประเทศ หากกางตัวเลขงบประมาณทหาร จะพบว่าไทยสูงกว่ากัมพูชาหลายเท่าตัว แต่สิ่งที่สำคัญกว่าจำนวนเงิน คือวิธีการใช้จ่าย ไทยรักษาสมดุลของกองกำลังติดอาวุธได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ ต่างมีบทบาทและหลักนิยมร่วม Joint Doctrine
ที่ชัดเจน กองทัพอากาศไทย ครอบครองฝูงบิน F-16 ที่ผ่านการอัปเกรดให้ทันสมัย มีนักบินที่ช่ำชองการรบจริง และมีระบบประกันเทคนิคที่มั่นคง ขณะที่กองทัพเรือมีเครือข่ายฐานทัพและหน่วยนาวิกโยธิน ที่ทำงานสอดประสานกันเป็นหนึ่งเดียว
ในทางกลับกัน กัมพูชาเผชิญกับข้อจำกัดด้านงบประมาณ ที่ซ้ำร้ายยังถูกแบ่งย่อย เพื่อตอบสนองต่อลำดับความสำคัญทางการเมืองภายในประเทศเป็นหลัก พวกเขาขาดโครงสร้างกองทัพที่สมดุล กองทัพเรือยังคงอ่อนแอ กองทัพอากาศแทบจะเรียกได้ว่าว่างเปล่า ส่วนกองทัพบกนั้นถูกจัดวางไว้เพื่อภารกิจควบคุมภายในประเทศมากกว่าการรบตามแบบ นี่คือจุดเริ่มต้นที่เสียเปรียบอย่างยิ่ง เพราะสงครามสมัยใหม่จะไม่อภัยต่อความไม่สมดุล โดยเฉพาะเมื่อต้องรับมือกับฝ่ายตรงข้าม ที่มีขีดความสามารถในการโจมตีจากหลายมิติพร้อมกัน
ถัดมาคือเรื่องคุณภาพของการจัดองค์กรและการฝึกฝน แม้ไทยจะไม่ได้ถูกจัดเป็นมหาอำนาจของโลก แต่ไทยคือกองทัพที่มีมาตรฐานการฝึกฝนตามแบบสากล มีการซ้อมรบร่วมกับสหรัฐและพันธมิตรอย่างต่อเนื่อง กองทัพไทยคุ้นเคยกับมาตรฐานการรบแบบเนโต มีการกระจายอำนาจการบังคับบัญชาที่ชัดเจน
และมีกระบวนการตัดสินใจที่รวดเร็ว เมื่อเกิดเหตุวิกฤต หน่วยงานต่างๆ จะรู้หน้าที่ของตนทันที ว่าต้องประสานงานกับใคร และปฏิบัติการอย่างไร
แต่สำหรับกัมพูชา สถานการณ์กลับต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง แม้จะมีกำลังพลจำนวนมาก แต่กลับขาดการฝึกฝนในสถานการณ์รบจริง ระบบการเลื่อนยศไม่ได้ผูกติดกับความสามารถทางยุทธวิธี แต่ขึ้นอยู่กับเส้นสายและความจงรักภักดีเป็นหลัก นอกจากนี้เหล่าทัพต่างๆ ยังปฏิบัติการแบบแยกส่วน ขาดวัฒนธรรมการประสานงานที่มีประสิทธิภาพ
เมื่อต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลในสนามรบ ความตื่นตระหนกจึงเกิดขึ้นอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะกองทัพที่ไม่เคยฝึกซ้อมรบร่วมกัน ย่อมไม่มีทางที่จะทำการรบร่วมกันได้จริงในยามสงคราม
ปัจจัยที่ 3 ซึ่งเป็นตัวชี้ขาดคือยุทธศาสตร์ ฝ่ายไทยไม่ได้รบด้วยอารมณ์วู่วาม แต่รบด้วยการควบคุมจังหวะอย่างเหนือชั้น ในทะเล พวกเขาเน้นการตรวจจับล่วงหน้าและการปิดล้อม ในอากาศ พวกเขาครองน่านฟ้าเพื่อสร้างแรงกดดัน และบนพื้นดิน พวกเขาเลือกที่จะไม่ขยายวงการปะทะ แต่รอให้จุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามเผยออกมาเอง
นี่คือรูปแบบการรบของผู้ที่รู้ซึ้งถึงจุดแข็งของตนเอง
ในขณะที่กัมพูชาดูเหมือนจะไร้ยุทธศาสตร์ภาพรวมที่ชัดเจน พวกเขาตกเป็นฝ่ายตั้งรับและตอบโต้ไปตามสถานการณ์ โดยหวังเพียงว่าการมีอาวุธใหม่จะสร้างความแข็งแกร่งได้โดยอัตโนมัติ แต่อาวุธไม่สามารถตอบสู้ด้วยตัวมันเองได้ หากปราศจากแผนการที่รัดกุมและแผนสำรองที่มีประสิทธิภาพ
ทุกก้าวย่างจึงกลายเป็นความผิดพลาดที่ทับถมกันจนยากจะแก้ไข ความเหลื่อมล้ำรอบด้านนี้เองที่ต้อนกัมพูชาเข้าสู่มุมอับ และทำให้ไทยสามารถควบคุมสถานการณ์อย่างเบ็ดเสร็จ โดยไม่จำเป็นต้องออกแรงโจมตีอย่างหนักตั้งแต่ต้น
หากความพ่ายแพ้ในทะเลคือหมัดที่ทำให้กัมพูชามึนงง
การสูญเสียการควบคุมน่านฟ้าก็คือหมัดน็อกปิดบัญชีอย่างแท้จริงครับ ในสงครามสมัยใหม่ ห้วงอากาศไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ที่เครื่องบินบินผ่าน แต่มันคือชั้นบรรยากาศแห่งการตัดสินชี้ขาด ที่ซึ่งทุกกิจกรรมบนพื้นดินและพื้นน้ำจะถูกส่องสว่าง เฝ้าระวัง และครอบงำ และในชั้นบรรยากาศนั้น กัมพูชาแทบจะไม่มีตัวตนอยู่เลย
ทันทีที่ไทยเปิดปฏิบัติการทางอากาศ ตราชั่งแห่งอำนาจก็เอียงวูบทันที
ฝูงบิน F-16 ของไทยที่ปรากฏตัวเหนือน่านฟ้าไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อการโจมตี แต่ทำหน้าที่ลาดตระเวน ป้องปราม และสร้างแรงกดดันทางจิตใจอย่างต่อเนื่อง เหนือพื้นที่อ่อนไหว สิ่งที่น่าตกใจคือ กัมพูชาไม่มีพาหนะหรืออาวุธใด ๆ เลย ที่จะใช้ตอบโต้ พวกเขาไม่มีเครื่องบินขับไล่ ไม่มีกองกำลังสกัดกั้น
และไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะกลางที่แข็งแกร่งพอจะสร้างเขตห้ามบินได้ แม้แต่ขีดความสามารถในการเฝ้าระวังด้วยเรดาร์ก็จำกัดอย่างยิ่ง นั่นหมายถึงความจริงอันน่าหดหู่ที่ว่า กัมพูชาไม่รู้แน่ชัดด้วยซ้ำว่า เครื่องบินฝ่ายตรงข้ามปรากฏตัวเมื่อไหร่ ที่ความสูงเท่าใด และกำลังทำภารกิจอะไร ซึ่งในโลกของการรบ
การไม่รู้เท่ากับคุณแพ้ไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ
เมื่อ F-16 ครองน่านฟ้า ทุกหน่วยของกัมพูชาเบื้องล่าง ก็ตกอยู่ในสถานะตั้งรับอย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ตั้ง แนวป้องกัน คลังเสบียง หรือเส้นทางลำเลียง ล้วนถูกเฝ้ามองจากเบื้องบน การเคลื่อนไหวใด ๆ อาจถูกตรวจจับและทำลายด้วยอาวุธแม่นยำสูงได้แทบจะในทันที นี่ไม่ใช่สงครามแบบวัดกำลังพลอีกต่อไป
แต่เป็นการไล่ล่าด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง ฝ่ายไทยไม่จำเป็นต้องทิ้งระเบิดปูพรม เพียงแค่บินขึ้นสกัดกั้น และโจมตีเป้าหมายเฉพาะจุดไม่กี่ครั้ง ก็เพียงพอที่จะส่งข้อความชัดเจนว่า ท้องฟ้าแห่งนี้เป็นของพวกเขา ขณะที่ทหารราบกัมพูชาทำได้เพียงมองขึ้นไปบนฟ้าและรอคอยอย่างไร้จุดหมาย
เพราะไม่สามารถรบกวนสัญญาณหรือพรางตัวได้เลย
สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลพวงจากทางเลือกทางยุทธศาสตร์ที่ผิดพลาดมาหลายทศวรรษ กัมพูชาไม่เคยลงทุนอย่างจริงจังกับกองทัพอากาศ ไม่ใช่เพราะไม่เข้าใจความสำคัญ แต่เป็นเพราะความกลัวต่อดุลอำนาจภายใน ในหลายประเทศ กองทัพอากาศมักเป็นกำลังที่เปลี่ยนขั้วอำนาจได้รวดเร็ว
ดังนั้นในระบบที่เน้นการปกป้องระบอบการปกครองเป็นหลัก กองทัพอากาศจึงมักถูกทำให้อ่อนแอหรือทอดทิ้ง
นอกจากปัจจัยทางการเมืองแล้ว งบประมาณการซ่อมบำรุงและฝึกฝนนักบินที่สูงลิบลิ่วก็เป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับประเทศที่ต้องแบ่งทรัพยากรไปใช้ในทางอื่น
กองทัพอากาศกัมพูชา จึงมีตัวตนอยู่เพียงแค่ในหน้ากระดาษเสียเป็นส่วนใหญ่
เมื่อท้องฟ้าถูกตีแตก แนวป้องกันอื่นๆ ก็พังทลายตามไป กองทัพเรือต้องถอยร่น กองทัพบกถูกเปิดเผยจุดอ่อน ฝ่ายไทยเพียงแค่รักษาความได้เปรียบทางอากาศไว้ แรงกดดันนั้นก็จะกัดกร่อนเจตจำนงในการสู้รบ และทำลายระบบบัญชาการของฝ่ายตรงข้ามไปเอง ทุกครั้งที่ F-16 ปรากฏตัว มันไม่ได้นำมาเพียงระเบิด
แต่นำข้อความทางจิตวิทยาที่หนักอึ้งมาด้วยว่า กัมพูชาไม่มีหนทางทวงคืนน่านฟ้าของตนเองได้ แม้การสู้รบภาคพื้นดินจะยังดำเนินอยู่ แต่ผลลัพธ์ได้ถูกตัดสินอย่างเด็ดขาดไปแล้วจากห้วงอากาศเบื้องบน
สิ่งที่น่าสนใจต่อมาคือ เมื่อความพ่ายแพ้มาเยือน แทนที่จะเกิดการปฏิรูปอย่างเร่งด่วน กลไกในพนมเปญกลับตอบสนองด้วยความเงียบและการโยนความผิด ความล่มสลายในสนามรบไม่ได้ทำให้รัฐบาลพังทลาย เพราะระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรักษาอำนาจการเมืองภายใน มากกว่าการเอาชนะสงครามระดับชาติ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา
กองทัพกัมพูชาถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากกว่าการพิทักษ์อธิปไตย งบประมาณถูกจัดสรรตามความจงรักภักดี หน่วยที่ได้รับความสำคัญสูงสุด คือหน่วยพิทักษ์ผู้นำและควบคุมสังคม ไม่ใช่กองทัพเรือหรือกองทัพอากาศที่ต้องออกไปรบจริง
ความเน่าเฟะนี้เริ่มจากระดับสูงสุดครับ กัมพูชามีนายพลเป็นพันคน แต่มีน้อยคนนักที่มีความรู้ทางยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง การเลื่อนยศผูกติดกับเส้นสายและเงินตรา เมื่อสงครามปะทุขึ้น ระบบบัญชาการที่กลวงในจึงเปิดเผยความไร้สมรรถภาพออกมา ไม่มีหน่วยงานที่เป็นเอกภาพ
Defense News ต่างคนต่างอยู่และพยายามเลี่ยงความเสี่ยงเพื่อรักษาผลประโยชน์ส่วนตน และที่น่ากลัวที่สุดคือหลังความพ่ายแพ้ ไม่มีการทบทวนความผิดพลาดหรือผู้รับผิดชอบ สื่อรัฐยังคงโฆษณาชวนเชื่อแบบเดิมๆ หลีกเลี่ยงความจริงเกี่ยวกับขีดความสามารถที่แท้จริงของกองทัพ เพราะสำหรับผู้กุมอำนาจในกัมพูชา
กองทัพที่เข้มแข็งและเป็นมืออาชีพ อาจเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของตนเอง มากกว่าความเสี่ยงที่จะแพ้ต่ออริราชศัตรูภายนอกเสียอีก หลังความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในทะเลและบนน่านฟ้าคำถามสำคัญที่ถูกตั้งขึ้นในแวดวงความมั่นคงระดับภูมิภาคก็คือ บทบาทของจีนในสถานการณ์นี้อยู่ที่ตรงไหน
กัมพูชาถือเป็นหนึ่งในประเทศที่รับความช่วยเหลือทางทหารจากปักกิ่งมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นเรือรบ ปืนใหญ่ รถหุ้มเกราะ หรือการอัปเกรดฐานทัพเรือเรียม ล้วนมีลายเซ็นของจีนปรากฏอยู่ชัดเจน แต่เมื่อสงครามประทุขึ้นจริง กัมพูชากลับต้องพ่ายแพ้ในสภาพที่เหมือนถูกมัดมือชก
นี่คือแก่นแท้ของสิ่งที่เรียกว่า กับดักความช่วยเหลือจากจีน จีนมอบฮาร์ดแวร์ให้ แต่กลับกำซอฟต์แวร์ไว้แน่น กัมพูชามีเรือรบ แต่ไม่มีสิทธิ์ปฏิบัติการอย่างเต็มรูปแบบ มีเรดาร์แต่เข้าไม่ถึงระบบประมวลผลอิสระ และมีขีปนาวุธที่ไม่อาจตัดสินใจยิงได้เอง ระบบที่ทันสมัยทุกอย่างถูกผูกติดอยู่กับรหัสคำสั่ง
การซ่อมบำรุงและการอัปเดตที่ควบคุมโดยปักกิ่ง สิ่งนี้สร้างความย้อนแย้งที่อันตรายยิ่ง เพราะในนามนั้น กัมพูชาครอบครองอาวุธล้ำสมัย แต่ในทางปฏิบัติ พวกเขากลับไร้เอกราชในการรบอย่างสิ้นเชิง เมื่อระบบขัดข้องต้องรอผู้เชี่ยวชาญจีน เมื่อต้องการปรับเปลี่ยนยุทธวิธี ก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ
ในสงครามที่ทุกวินาทีคือความเป็นตาย การพึ่งพิงเช่นนี้คือจุดตายที่ขจัดไม่ได้
ฐานทัพเรือเรียมคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด ภายนอกดูเหมือนเป็นฐานทัพของกัมพูชา แต่ในความเป็นจริง การปรากฏตัวของช่างเทคนิคและที่ปรึกษาจีนกลับหนาตาขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจากการช่วยเหลือตามมาด้วยการร่วมปฏิบัติการ และสุดท้ายเส้นแบ่งระหว่างการช่วยเหลือกับการควบคุม ก็เลือนลางจนแยกไม่ออก
เมื่อกัมพูชาอ่อนแอจนปกป้องฐานทัพตัวเองไม่ได้ จีนจึงใช้เป็นข้ออ้างที่สมบูรณ์แบบในการยื่นมือเข้ามาแทรกแซงมากขึ้น ในสายตาของปักกิ่ง กัมพูชาไม่ใช่หุ้นส่วนที่เท่าเทียม แต่เป็นจุดหมุนทางยุทธศาสตร์ในอ่าวไทย ที่มีมูลค่าทางภูมิรัฐศาสตร์มหาศาล ความพ่ายแพ้ของกัมพูชาไม่ได้ทำให้จีนเสียเปรียบ
แต่มันยิ่งทำให้กัมพูชาต้องพิงหลังปักกิ่งให้แน่นขึ้น และทุกครั้งที่พิงเพิ่มขึ้นหนึ่งก้าวเอกราชของชาติก็ถูกบีบให้แคบลงไปอีกนิด
ฝ่ายไทยเข้าใจหมากเกมนี้เป็นอย่างดี ยุทธการกดดันครั้งนี้จึงเป็นข้อความทางอ้อมถึงจีนว่าลำพังเพียงอาวุธและฐานทัพนั้น ไม่เพียงพอที่จะสร้างอำนาจได้ หากปราศจากบุคลากร หลักนิยม และพันธมิตรที่เข้มแข็ง ขณะที่สหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกก็ไม่ได้ยืนดูเฉยๆสำหรับวอชิงตันแล้ว เรียมไม่ใช่แค่เรื่องของกัมพูชา
แต่เป็นห่วงโซ่สำคัญในการแข่งขันกับจีน กัมพูชาจึงติดอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก หากต้องการเข้มแข็งก็ต้องปฏิรูป ซึ่งจะไปกระทบโครงสร้างอำนาจเดิม แต่หากพึ่งพิงจีนต่อไป ก็ต้องแลกด้วยอธิปไตย ในขณะที่พนมเปญยังวนหาทางออก มหาอำนาจต่างก็เริ่มมองกัมพูชาเป็นเพียงพื้นที่พิพาท ไม่ใช่ตัวละครที่มีอิสระอีกต่อไป
โศกนาฏกรรมที่ใหญ่ที่สุด คือกัมพูชากำลังก้าวเข้าสู่ วิกฤตแห่งอธิปไตยอันเงียบงัน เมื่อประเทศไม่มีขีดความสามารถในการปกป้องน่านน้ำและน่านฟ้าของตนเอง ช่องว่างแห่งอำนาจจะถูกเติมเต็มโดยผู้อื่นทันที ความอ่อนแอของกองทัพกลายเป็นใบเบิกทางให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงในรูปแบบของการคุ้มครอง
อธิปไตยถูกเฉือนออกไปทีละชิ้นจนแทบไม่เหลือ ยิ่งประชาชนต้องแบกรับผลกระทบจากสงคราม เศรษฐกิจเป็นอัมพาต แต่กลไกอำนาจของฮุนเซนกลับยังคงอยู่ และใช้ความพ่ายแพ้เป็นข้ออ้างในการกระชับอำนาจภายใน และกำจัดเสียงวิพากษ์วิจารณ์
หากกัมพูชายังคงเดินบนเส้นทางเดิม โดยไม่ปฏิรูปวิธีคิดและการบริหารจัดการกองทัพอย่างจริงจัง ภาพอนาคตย่อมชัดเจนว่า พวกเขาจะมีอาวุธเพิ่มขึ้น มีที่ปรึกษาต่างชาติมากขึ้น แต่กองทัพจะยังคงอ่อนแอ และอธิปไตยจะยิ่งบางเบาลง กัมพูชาเสี่ยงที่จะกลายเป็นสนามรบของคนอื่นในไม่ช้า
ในระยะสั้น พวกเขาจะไม่มีศักยภาพในการโต้กลับ ในระยะกลางจะยิ่งพึ่งพิงจีนจนถอนตัวไม่ขึ้น และในระยะยาว กัมพูชาอาจกลายเป็นจุดร้อนของสงครามตัวแทนอย่างเต็มรูปแบบ
บทสรุปของเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ทางทหาร แต่มันคือคำพิพากษาต่อระบบที่ล้าสมัย กัมพูชาไม่ได้ขาดแคลนอาวุธ แต่สิ่งที่ขาดหายไปคือบุคลากรที่มีคุณภาพ หลักนิยมที่ทันสมัย และความกล้าหาญที่จะปฏิรูปตนเองก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป หากยังคงพอใจกับการเป็นเพียงเบี้ยบนกระดานของมหาอำนาจ พวกเขาก็จะไม่มีวันได้เป็นผู้กำหนดชะตากรรมของตนเองได้เลย